ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยคือเราพอจะทราบถ้าผลแข่งขันของคู่ต่อไปเนี่ยถ้าเป็นทางกาตาร์ชนะเนี่ยเราผลการโอกาสที่เราจะเข้ารอบสู่ semi-final เนี่ยเราค่อนข้างน้อย แล้ววันนี้เราเล่นจากทีมจากอิหร่านเนี่ยซึ่งเป็นทีมที่มีศักยภาพ และความมาตรฐานของการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กที่เราเล่นวันนี้เราสั่งเด็กเขาเล่นเนี่ยโดยไร้ภาวะกดดัน และต้องการสร้างประสบการณ์ให้กับเด็กใหม่ๆ ที่เราต้องใช้งานในอนาคตต่อไป ก็อยู่ในภาพรวมเนี้ยแล้วเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ เด็กสามารถเล่นได้โดยที่ไม่ได้เกรงกลัวศักดิ์ศรีของทางอิหร่านก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจครับผม
รอบต่อไปนะคะที่เจอกับคา
ในรอบต่อไปนี้เราจะต้องเจอกับทางคาสมาขับเนี่ยที่เป็นทีมจากคูเวตเนี่ยก็ถือทั้งคาสมาทั้งเซาแก๊สเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีทั้งคู่ครับแต่ว่าคือบางจังหวะที่เขามีผิดพลาดเองทำให้เขาร่วงมาจัดอันดับ ถือว่าเป็นทีมที่หนักนะครับที่เราต้องเจองานหนักอีกสักทั้ง 2 แมตช์ครับผม
ก็เด็กๆก็ยังมีขวัญกำลังใจอยู่นะคะ
ครับตอนนี้เด็กๆก็คือพร้อมเล่นเต็มที่พร้อมสู้เต็มที่เพื่อทำอันดับให้ดีที่สุดนะครับสำหรับทีมแล้วก็หาเกมให้กับตัวเองให้มากที่สุดครับผมครับขอบคุณมากครับ